กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ผ่อกล้องกับพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้าตา จะเป็นยำหอย นางรมพ่อแม่พี่น้องอุ้ยกระเทียมโทนดองเนาะน้ำพริกเผาแล้วก็กระถินริมทางเนาะ เอ่อหอมแดงทอดเนาะพ่อแม่พี่น้องแคบหมูเนาะลุยกันเลยดีกว่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ป๊าดบ่ได้กินมาเมินแล้วนี่พ่อแม่พี่น้อง หอยนางรมเนี่ย ยำรสจัดๆพ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับปลามานั่งกินลำๆด้วยกันเนอะ บ่ได้กินมาเมินใครอยากกินขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย อืม ส้มเผ็ด แล้วก็ได้หวานหอยนางรมพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด ป๊าดลำแต่ลำว่าพ่อแม่พี่น้องโอ้ ซีฟู้ดปั่นละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาแบบฉ่ำๆเลยนี่ อุ้ยถึงพริกถึงเครื่อง ส้มเผ็ด อืม สุดยอด โอ้ย หอยนางรมหวานขนาด ซื้อหอยนางรมมาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปั่นน้ำยำเนาะเนี่ยน้ำยำ ปั่นน้ำยำ เอามาคลุกโอ้ยเด็ดยอดกระถินริมทางใส่แฮม สุดยอดแต้ๆเนาะ กำใหญ่ๆผมไปพี่น้องเหมือนนานได้กินเตียเนาะ อืม รสจัดเผ็ดจีนะพ่อแม่พี่น้อง กับหอยนางรมสดๆดีเนาะ ต้อมแนะนำ <laughs> คือหากินข้าวกินอย่างรองต้องก่อนเน้อ เนาะ ถ้าบางอันกินนมรองต้องอะนะ ปอด ถ้าบางอันน่ะแสบต้องแน่พ่อแม่พี่น้อง อืม อืม พริกปั่นซีฟู้ดแน่นๆพ่อแม่ <laughs> ถึงพริกถึงเครื่องคือได้รสชาติน้ำยำเน้นๆเน้นๆเลยอ่ะ อืม อืม ตักกำเอาสามสี่ตัวนะปอแม่พี่น้อง อืม หวานขนาด อืม กำสามตัวเบ้มๆ อืม ยำใส่ ยอดกฐิน หวานพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเข้มข้นถึงใจ <laughs> ถึงว่าคือแต่คือว่า อืม อืม รสชาติสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง เออเอาละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตึงว่าลำแต่ลำว่าเนาะ อยู่เหนือเนี่ยถ้าได้กินอาหารทะเลนี่นะตึงว่าปอสุดยอด คือขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินมาเมินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หอยนางรมนี่เนาะ เนาะไส้ก็ไส้ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำยำยำเนาะเนี่ยน้ำยำเข้มข้น เผ็ดส้มตรงมา หวานเนี่ยคือคือการที่เฮาที่เฮาจะยะน้ำยำนี่เนาะความหวานเนี่ย เอ่อเฮาจะใส่ หอยนางรมนะหอยนางรมมีความหวานอยู่แล้วเฮาตัดหวานออกไปเลย หรือว่าใส่หวานให้น้อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลามากินกับหอยนางรมเนี่ยมันจะแมทมันจะเข้ากันพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเฮาเนี่ยหวานล่ำแล้วมันจะมาบวกกับหอยนางรมนี่มันจะกลายเป็นแบบว่า เอ่อรสชาติของต้อมเนี่ยบ่ชอบแบบนี้เนาะบ่ชอบคือมัน การยำเนี่ยบ่ชอบคือมันหวานโดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำยำเผ็ดส้มเนาะ เค็มเนี่ยแท้จะบ่มีน้อยๆพอเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบวกกับความหวานกับหอยนางรมนะ ป้าพ่อแม่พี่น้องเข้ากันสุดๆเนาะ น้ำยำนี่นะพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องพอวัตถุดิบด้วยเนาะว่าวัตถุดิบอะรสชาติจะเป็นจะไดเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฮาก็เนี่ยน้ำยำให้มันเข้ากับเอ่อวัตถุดิบนั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมันจะออกมาลำขนาดเนาะ เอ่อพวกพวกพวกความหวาน น้ำยำนี่นะเนาะ รสของต้อมนะพวกความหวานเนี่ย เวลาต้มใส่อ่ะถ้าเป็นเมนูอื่นนะ ต้มจะเป็นเอ่อมันจะเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำหยังกะต้อมจำไม่ได้ จะเอาน้ำตาลปี๊บไปเคี่ยวกับอ่ามะขามเปี๊ยะเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วมันจะมีรสส้มรสหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องคือมันคือมันกลมกล่อมคือมันเอ่อบาลานซ์รสชาติกันเนาะ เวลาเอาไปใส่ยำเอาไปใส่ตำใส่หยังนะสุดยอดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ตึงว่าลำแต่ลำว่าเนาะบ่ได้กินมาเมินเนาะหอยนางรมนี่ปุ้ย เหนือมันก็ไก่ทะเลเนาะได้กินลากก็ตึงว่าสุดยอดพ่อแม่พี่น้องมีความสุขขนาดเนาะกับน้ำจิ้มน้ำยำนี่ รสจัดๆนี่ตึงว่าคือขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ กินไปนี่รู้ว่า <laughs> รู้ว่ามีแสบท้องเนาะพ่อแม่พี่น้องรสจัดขนาด ก็โอเคครับผมเราก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศอ่า บรรยากาศตรงนาเนาะฝนตกสอยๆพ่อแม่พี่น้องฝนตกมาหลายวันแล้วถ่ายอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปนอกๆมาลมแล้วก็ไปอ่างเก็บน้ำแล้วก็น้ำมันหนักขึ้นสูงด้วยเนาะก็เลยได้มา พอวิวบรรยากาศตรงหน้านี่เนาะ อาทิตย์นึงละก็งามไปแหมแบบนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ Tomza Panning Show เนาะพ่อแม่พี่น้องจะได้สู้ๆกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ